สวัสดีเจ้า <laughs> เดี๋ยวคนจะว่าสมศรีมันแต่งตัว สมศรีก็เคยซื้อจักเตียนเนาะ กูเตียกับคุณสามีซื้อให้เครื่องสำอางนะ รอบนี้ซื้อคนเดียวค่ะ จะลองพอหน้าสมศรีเป็นฝ้าหันวะ รอบนี้ลงทุน สี่พันฝ่าย <laughs> หน้าเปลี่ยนฝ้า สี่พันฝ่ายครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อเครื่องสำอางแป้งไง กูเตียคุณสามีซื้อให้ แต่สมศรีกำเกยใจของแปลงสักเตียไอ้เตอะ <laughs> หน้ามันเฮ้อ แต่รอบนี้หน้ามันเป็นฝ้าเนี่ยเห็นปะ เพราะว่าเป็นก้าเป็นฝ้าสมศรีจะลองฟอมันจะดีมดี งั้นบอกเขาไผ่แต่เนอะเปิ่นยังได้ <laughs> เดี๋ยวจะมาโฆษณาให้เปิ่น จะลองพอก่อนพอมันจะใจดีมดีไผ่พี่พางไปสืบด้วยแต่นะ เดี๋ยวถ้ามันดีสมศรีจะเอามาขาย <laughs> ถ้ามันสมมุติว่ามันดีอีเนาะ มีคนติดต่อมาอันอย่างก็ได้ ติดต่อให้สมศรีรีวิวของกิน สมศรีก็บอกว่า บอกให้คุณสามี คุณสามีก็บอกว่า ต้องให้เปิ่นเอามาให้ลองก่อนเฮาจะไปจุคนได้ คุณสามีเป็นคนสื่อ เพราะคุณสามีทำงานโปรดิวเซอร์เนาะ แกก็บอกให้สมศรีว่า บอกให้เปิ่นส่งของของกินนั่นน่ะมาให้เราลองก่อน ถ้ามันอร่อยเฮาถึงจะเนี่ย ถ้ามันอร่อยเฮากับเฮาจะไปจู้คนดูมันได้ คุณสามีบอก สมศรีก็บอกให้เปิ่นส่งมา เปิ่นส่งมา เปิ่นส่งมาให้จิม ถ้าส่งมาให้จิมเปิ่นให้รีวิวเลย สมศรีก็ ไม่กล้านะคะ อันนี้ สี่พันไป เมื่อพออะหยังของอะหยังของเมืองไทยนั่นแหละ เดี๋ยวถ้ามันจ่ายดีสมศรีจะบอกนะ <laughs> จะเอามาขาย <laughs> สมมุติว่า พอกะหันยี่ห้อมันแล้วบ่ มีครีมกันแดด แล้วก็มี มีอย่างกันเนี่ย อันอย่างก็เซรั่ม แล้วก็มีอะไรอย่าง มีวิตามินขิน วิตามิน อืม มันว่าหน้าเป็นก้าเป็นฝ้ามันหาย สมศรีจะลองฟอว่ามันจะหายไม่หายเนาะ ถ้ามันหายเดี๋ยวสมศรีจะบอก พอหน้าสมศรีก็แล้วกันเนาะ เนี่ย สมศรีก็พอเนาะ ถ้ามันหายเดี๋ยวสมศรีจะบอก แต่มันก็แป้งขืนเนาะ สำหรับคนบ้านเฮานะ สำหรับสมศรีนะ สมศรีว่ามันแป้ง <laughs> ทำไมลูก ไอหมูมาได้ยินเสียงแกะในกัว เดี๋ยวก็รู้ด้วยกัน สมศรีก็ว่ามันแป้งแหละ สำหรับคนบ้านเฮาอะ แต่ก็ต้อง เนาะ แต่บางคนเปิดกะ มันห่วยแต่ว่า สมศรีจะลองฟอก่อนว่ามันใจดีมดี ครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อที่ซื้อเครื่องสำอางแป้งนะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะคะสมศรีจะลองดูว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเค สามอันเนี่ย ได้การรีวิวเมื่อพอ สามอันละสี่พันห้า ไปละ มาคือฟอร์มไหน <laughs> เราไม่ได้ค่ารีวิวนะคะ เราอันนี้ลงคลิปอันอะไรอย่างก็แน่ไส้กรอกอีสานไปกะ สมศรีก็ไม่ได้การรีวิวนะ <laughs> สมศรีอยากกิน สมศรีก็บอกไปอันนั้นเนาะ เฮ้ย เป็นอย่างอะ อันไหนล้ำก็บอก อันไหนดีก็บอกนะ อันไหนมันดีก็บอก สื่อๆตรงๆเลย ชอบ สมศรีถามคุณสามีกะ มีคนจะมาจ้างฉันรีวิวอาหาร เธอต้องให้เขาเอาอาหารมาส่งให้เธอจิ้มก่อน ถ้ามันล้ำเธอถึงจะเนี่ย ถ้ามันล้ำเธอต้องคิดก่อน <laughs> เธอไปจุคนอื่นมันได้นะ คุณสามีว่ะ คุณสามีก็สื่อ เนาะ มันก็จุ๊บได้ มันล้ำเขาจะกินจะได้ให้มันล้ำบ่ <laughs> ถ้ามันล้ำเนี่ยบ่ เขาจะเนี่ยจะเด็กมันล้ำ แล้วเขาจะไปมารีวิวขายให้เปิ่น คนอื่นไปซื้อไปมันกำล้ำนะ ยังเปิ่นยังตัวนะกะบ่ นั่นแหละ อย่างสมศรีว่า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า <laughs> กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจุนเนอร์